วิธีห่อหมากสีดา หงเป่าซื้อเด้อหมากสีดานี่ห่อนี่
หน่วย หน่วยมันสิใหญ่ส่ำถุงนี่เล่นบ่
โอ้ยทำบ่ต้องก็บ่รู้มันแหละ มันสิพลิกกลับ
ก็บอกมันตัว บอกมันตัวให้มันใหญ่ส่ำถุงนี่เด้อบ่เต็มถุงมึงจะเซาใหญ่มันสิ
พลิกกลับ มันสิได้แน่นแม่งสิได้เข้าบ่ได้
เกษตร
เบิ่งเด้อ จำมับแม่งเข้าบ่ได้เด้อ เห็นบ่ แล้วก็เอากระดาษมาห่อ เกษตร YouTube YouTube Channel หงบ่ซื้อเด้อพันนี่เด้อ ของแท้แน่นอน
เอาบ่มันบ่มันจิ้มจูอ่ะ
จู่ๆจังได๋เดี๋ยวนี้ของเขาซื้อ ซื้อมากะคักกับมือกะคัก แกะก้นมันออก แกะก้นมันออกมัน ก้นเกลี้ยง มันมีแมงดอกบ่ได้ล้าง ตามหลักมีฟักซี่มาล้าง บ่ได้ล้างละ จุบเอารถ ครับเนี่ย ถุงก็ถุงใหญ่อยู่หน่อยนึง สี่คูณหก
เอาอยาก อยากได้หน่วยใหญ่เนาะ มันใหญ่ตามถุงเลย
มัดจังซี่แล้ว มันบ่แน่นก็พลิก พลิกมามัดอีกเทื่อนึง มัดลงไปมันก็สิแน่นเข้าอีกพลิกอีกเทื่อนึงบัดนี้ พลิกสายอันนี้มัน มานี่แน่นปิ๊กแมงก็หมุนเข้าบ่ได้ แน่ ว่าแน่นเป๊กเลย โอเค จบข่าว ถ่ายหลายๆมัน